สวัสดีครับ กลับมาพบกับอันปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับ สวัสดีสำหรับเดือนมิถุนายนด้วย วันนี้เราก็เป็นการเปิดหัวคลิปด้วยรถกระบะตอนเดียวขับเคลื่อน4ล้ออีกรุ่นหนึ่ง คลิปนี้เนี่ยอันค่อนข้างที่จะดุดันเหมือนเดิมนะครับ และก็ค่อนข้างที่จะซีเรียสมาก เพราะว่าอยากให้คุณลูกค้าทุกท่าน แล้วก็พี่ๆทุกคนได้รถสวย อย่างเช่นเจ้าคันนี้กลับบ้านไปใช้งาน ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วย แล้วก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนตัวคลิปวิดีโอใหม่ๆ จากร้านรถยนต์มือ2ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ ตรงนี้อันขอขอบพระคุณล่วงหน้าทุกๆท่านไว้ณที่นี้เลย เรามาเริ่มดูตัวรถกันดีกว่าครับสำหรับคลิปนี้อันพาเจ้า ISUZU D-MAX 3.0 ตัว S ตอนเดียวขับเคลื่อน 4 ล้อ ตัวโฉมนี้เนี่ยเป็นตัวโฉม 18 19 แน่นอนอยู่แล้วว่ายังไม่ใช่พลิกโลก คือยังไม่มีตัวดิฟล็อกไฟฟ้าที่ให้มาจากโรงงาน ถูกต้องไหมครับ แต่ถ้าเกิดเรามองในเรื่องของตัวค่าความนิยม หรือว่ากระแสในการใช้งาน หรือว่าตัวแบรนด์ Isuzu ตรงนี้ก็ดี คนนิยมใช้กันเยอะมาก คนนิยมหากันเยอะมาก คนต้องการเป็นเจ้าของกันเยอะมาก คันนี้แม่งหล่อมาก อันกล้าพูดตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวด้านหน้าแค่อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวด้านข้างเต็มกว่านี้อีก อันบอกให้ เดี๋ยวไงเรามาดูในส่วนของตัวด้านหน้ากันสักนิดนึง ตัวรถเนี่ยเป็นสีเทาดำ คันนี้เป็นตัวรถปี 2019 รถสวยมากครับ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม หรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมาย ตรงนี้ไม่มีแน่นอน เรารับประกันในเรื่องของตัวคุณภาพ ถ้าเกิดคุณลูกค้าซื้อไปแล้ว หรือว่าพี่ๆท่านใดที่รับรถไปแล้ว พบเจอเรื่องอย่างที่อ่านบอกมาเมื่อกี้นี้ เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนแถมค่าตกใจกลับบ้านให้ด้วยนะครับเราสังเกตกันง่ายๆเลยตัวกระจังหน้าตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดมันเป็นตัวโฉม 18 19 ก่อนเปลี่ยนมาเป็นตัวพลิกโลกเนี่ยคือมันจะมีเป็นตัวลักษณะเหมือนตัวเขี้ยว อันนี้คือเป็นตัวต้นตำรับและรองรับสำหรับตัวพลิกโลกมาอีกทีหนึ่งแล้วก็จะมีตัวเส้นริ้วกั้นกลางตรงนี้มันสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ ขาวดำเหลือง สีขาวมุกอะไรก็ว่าไปตรงนี้มันมีอุปกรณ์ accessory ตกแต่งรองรับอยู่แล้วนะครับแล้วก็ส่วนของตัวโคมไฟหน้าเนี่ยเป็นตัวหลอดไส้ธรรมดาตรงนี้ก็จะเป็นตัวฮาโลเจนนะครับ แล้วก็ตัวสปอตไลท์คู่ล่างตรงนี้ยังไม่มีสามารถใส่เพิ่มเติมได้นะฮะ ก็เท่ากับว่าถ้าเกิดเราจะใส่ตัวสปอตไลท์เนี่ย เอาของตัวสูงมาใส่ที่มีกรอบเป็นตัวโครเมียมเนี่ยจบเลยแค่นั้นเองสวยแล้วนะครับ เรามาดูในส่วนของตัวเครื่องกันบ้าง สำหรับ 3,000 ขับ 4 เนี่ยนะครับ มันแน่นอนอยู่แล้วว่าขุมกำลัง DDI ที่รีดกำลังออกมาได้เยอะเนี่ย อันนี้อันต้องแนะนำเลยว่าขับสนุกแน่นอน 3,000 อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของตัวจุดเด่นคืออะไร ความประหยัดน้ำมันที่เขามีมาให้มาตั้งแต่โรงงานอยู่แล้ว ตรงนี้อีซูซุค่อนข้างจะเชื่อมั่นตัวเครื่องยนต์บล็อกนี้มาจนถึงณปัจจุบันตอนนี้นะครับ เครื่องเดิมครับไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวคานหน้าแก้มข้างเม็ดอาร์คนะครับตะเข็บต่างๆ เดิมจากโรงงานหมดทุกจุด แผ่นเพจนะฮะตัวพลาสติกยังคุมอยู่เลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวฉนวนกันความร้อนเนี่ยตรงนี้อาจจะมีรอยคราบฉีกขาดตรงนี้เล็กๆน้อยๆบ้าง มันเปลี่ยนได้นะครับ ตรงนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่ เราดูแล้วว่าเฮ้ยฉนวนกันความร้อนทำไมขาดวะรถชนมาหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลยมันคนละอย่างกันตรงนี้อยากจะบอกให้คุณลูกค้าเข้าใจแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวสติ๊กเกอร์มกอยู่ครบนะฮะส่วนสำหรับตัวหัวนงหัวน็อตนะครับไม่เคยมีการแกะขันไขออกมาทำทรงทำสีอะไรอย่างนี้ไม่มีแน่นอน เอางี้ดีกว่าอันเกินเริ่มต้นง่าย ๆ แบบนี้ การดูรถมือสองใช้งานสักคันหนึ่งเนี่ยคุณลูกค้าครับถ้าเกิดใครได้ดูในสื่อโซเชียลมีเดียหรือว่าใน YouTube มาก็ดี ในเรื่องของกรรมวิธีในการผลิต หรือว่าต้นผลิตทางสายเขาเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของตัวพวกแม่เหล็กถูกต้องไหมครับ ที่ดูดในเรื่องของตัวสี ฉีดกันสนิม พ่นสีให้มันเป็นสีเดียวกันทั้งรอบคันลำดับแรก ๆ หรือว่าขั้นตอนแรก ๆ คือสีต้องเหมือนกัน แต่มันคือสีด้าน ไม่ใช่เหมือนสีเงาด้านนอกตัวรถแบบนี้ อันนี้คือจุดที่สังเกตง่าย ๆ เลย ทั้งด้านหน้า ทั้งด้านท้าย ทั้งด้านข้าง ถ้าเกิดเราดูแล้วว่าเฮ้ยตัวรถด้านนอกมันเป็นสีเงา ภายในเป็นสีเงาเหมือนกันไม่ใช่สีด้าน อันนี้แสดงว่ารถ ชนมาแน่นอน ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือแบบคร่าวๆเลยนะฮะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาแนะนำหน้าร้านอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้คือในส่วนของตัวบอดี้ด้านหน้า เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันต่อครับ ส่วนของตัว 3,000 ขับ 4 ตัวโฉมนี้นะฮะ ดีอย่างหนึ่งก็คือมันจะมีตัวโป่งซุ้มล้อมาให้ ตรงนี้อันถือว่าสวยนะฮะ บางคนเนี่ยอาจจะใส่คิ้ว บางคนอาจจะไม่ใส่คิ้ว อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเลย แต่ถ้าเกิดถามว่าเป็นดิบๆแบบนี้สวยไหม สวยนะครับ ไม่ว่ากันอยู่แล้ว แล้วแต่ความชอบเลย แต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าบอกว่า เฮ้ยอันใส่คิ้วให้ผมหน่อยได้เปล่า เดี๋ยวอันจัดการให้มาคุยกันเพิ่มเติมหน้าร้านได้นะครับ คราวนี้ตัวแม็กโอ้โห ไม่ใช่ลูกโม่แล้วนะฮะ เบื่อแล้วพวกสมิธ38 อะไรประมาณนี้ เปลี่ยนเป็น TE 37 Style Off Road นะครับ แล้วก็รัดด้วยยาง Maxxis ปี 2021 ตรงนี้ก็จะเป็นตัวขอบ 16 เช่นเดียวกันนะครับ 265 70 R16 เป็นตัวยางปี 2021 นะฮะ ก็ออฟโรดแบบเต็มให้เลย ตรงนี้ถือว่าจบแล้วนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วว่าถ้าเกิดเป็นตัวรถพวกนี้เนี่ย มี Maxxis มี Monster นะครับ มีพวกแบบ รุ่นยี่ห้ออื่นต่างๆก็ดีนะครับตรงนี้มันก็สามารถปรับเปลี่ยนกันได้อยู่แล้วแต่ว่าแค่นี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วครับดีกว่าเราไปติดตั้งเองนะฮะแล้วก็ส่วนของตัวไฟเลี้ยวนี่จะอยู่ตรงแก้มข้างนะครับสีตัวรถด้านข้างสวยเสมอกันจรดด้านท้ายนะครับตัวกันสาดมีให้มือเปิดซ้ายขวาจะเป็นแบบสีดำด้านนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวก่อนออกจากร้านเราก็จะมีบริการขัดสีเคลือบผิวตัวรถแล้วก็คลีนนิ่งให้กับคุณลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบก่อนส่งมอบถึงมือคุณลูกค้านะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อแล้วก็ในเรื่องของตัว warranty ร้านเรามีการรับประกันตัวเครื่องและก็เกียร์นะครับ6เดือนหรือว่า 10,000 กิโลพร้อมกับ W Smart รถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนานอีก 1 ปีเต็มๆนะฮะชัดถ้อยชัดคำชัดเจนทุกอย่างตรงนี้ถ้าเกิดดูคลิปนี้จบแล้วสนใจเบอร์ใต้ล่างคลิปนี้โทรเข้ามาติดต่อกันได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันต่อครับ ส่วนของด้านท้ายนะครับตรงนี้เนี่ยฝาท้ายเดิมโรงงานรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนนะครับตัวโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกติแล้วก็จะมีตัวกันชนท้ายเป็นเหมือนกับกระบองท้ายแบบนี้ดีกว่าอันนี้ส่วนใหญ่เขาจะเรียกว่าเป็นตัวกระบองด้วยนะครับแล้วก็แม็ก liner ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวก่อนออกจากร้านเราก็จะมีบริการขัดสีให้กับลูกค้าใหม่ก็คือจะลงเป็นน้ำยาตัวดำให้นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือสำหรับตัวรถตอนเดียวแบบนี้เนี่ยที่มันเป็นขับ4มันมีอะไรเพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้าได้เลือกกันบ้าง2 choice ใหญ่ๆใส่ตู้ใส่คอกตรงนี้คุณลูกค้าสามารถเลือกได้เลยบางท่านอาจจะเอาไปวิ่งในส่วนของตัวคอกตามเกษตรกรอะไรต่างๆแบบนี้บางคนอยากจะใส่ตู้ขนพวกบรรทุกอะไรแบบนี้อันนี้เดี๋ยวเราจัดการให้เรื่องจิ๊บจอยมาคุยกันได้นะครับเราดูรายละเอียดของตัวรถรอบนอกกันไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยค่อนข้างที่จะหล่อมากและก็ใหม่มากอีกคันหนึ่งที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของตัวด้านในกันต่อครับ ส่วนของภายในนะครับตรงนี้ก็จะมีตัว Airbag หรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้นะครับส่วนสำหรับตัวเครื่องเล่นยังเป็นแบบเดิมอยู่นะครับก็จะเป็นแบบ1ดินเลย CD วิดีโอ MP3 มีที่เสียบ AUX นะครับแล้วก็มีที่เสียบ USB มาให้แล้วก็ส่วนของตัวแอร์ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบปรับอนาล็อกเหมือนเดิมนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะใช้งานได้ตามปกติหมดทุกอย่างนะครับแล้วก็ส่วนตัวด้านล่างตรงนี้เนี่ยก็จะมีตัว ที่ต่อบุหรี่นะครับแล้วก็ตัวปุ่มปรับโหมดนะฮะขับ2ขับ4 4 low 4 high เกียร์ slow อะไรต่างๆแบบนี้ใช้งานได้ตามปกติหมดนะครับเพราะว่าโดยเบื้องต้นก่อนเอามาทำรีวิวเนี่ยมีการทดลองขับแล้วก็ทดสอบในเรื่องของตัวระบบขับ4ให้แล้วแบบคร่าวๆแต่ตรงนี้ถ้าเกิดคุณลูกค้ามาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราออกถนนใหญ่กันเลยจัดเต็มสักทุกเกียร์นะครับ แล้วส่วนกุญแจนะฮะก็จะเป็นตัวดอกธรรมดานะครับกระจกเป็นแบบไฟฟ้าก็จะออโต้เฉพาะฝั่งคนขับอย่างเดียวส่วนของตัว central lock ตรงนี้มีมาให้แต่ว่ามองข้างเนี่ยยังใช้เป็นแบบ manual ล้วนๆอยู่นะครับส่วนของตัวเบาะครับก็จะเป็นเบาะหนังสีเทา60/40นะฮะตรงนี้ถือว่าสวยมากนะครับสภาพโดยรวมที่เราดูกันไปนะครับทั้งภายนอกแล้วก็ภายในจะเป็น ค่อนข้างที่จะใหม่นะครับ แล้วก็ตัวโฉมนี้เนี่ยยังเป็นเกียร์ธรรมดาแบบ 5 สปีดอยู่นะครับ ไม่เหมือนกับตัวโฉมใหม่ที่เป็นแบบพลิกโลก พวกนั้นเนี่ยจะเป็น 5 เกียร์เดินหน้า 1 เกียร์ถอยหลังนะครับ ก็เท่ากับว่าจะเพิ่มขึ้นมาอีก 1 อัตราทดด้วยกันนะครับ ส่วนของตัวด้านในด้านนอกก็จะประมาณนี้เลยนะครับ รถตอนเดียวสำหรับตัว Isuzu Option อาจจะไม่เยอะหรือว่าโดดเด่นอะไรซะมากมาย และก็ตัวเลขไมล์คันนี้เนี่ยไมล์จะอยู่ที่ประมาณ 30,000 กิโลเท่านั้นเอง ไมล์แท้เช็คศูนย์ได้ รถสวยเดิมโรงงานน่าใช้อีกคันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังราคาแล้วก็สรุปคันนี้ที่หน้ารถกันอีกทีหนึ่งไปครับ โอเคนะครับ เราดูในส่วนของตัว 3,000 ขับ 4 กันนี้กันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้งภายนอกภายในตัวเครื่อง หรือว่าในส่วนของตัวของแต่งที่เรามอบให้กับคุณลูกค้าเองก็ดีนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของตัวราคานะครับสำหรับคันนี้ตัวรถปี 2019 เราจะตั้งราคาขายอยู่ที่ 539,000 บาท อันขออนุญาตเน้นย้ำนะครับ 539,000 บาท ตรงนี้ถ้าเกิดคุณลูกค้าเครดิตดี น่าจะฟรีดาวน์ได้ โดยที่ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลย แม้แต่บาทเดียว อย่างที่อันบอกนะฮะ ตัวเลือกที่มีให้เลือกเพิ่มเติมคืออะไรบ้าง ใส่ตู้ใส่ข้อครับ ตรงนี้ถ้าเกิดคุณลูกค้าต้องการตรงนั้นด้วย บอกได้เลยเดี๋ยวอันจัดการให้นะฮะ คันนี้เป็นอีกคันหนึ่งนะครับที่เราอยากแนะนำแล้วก็ตัวรถมันค่อนข้างที่จะสวยมาก อีกอย่างนึงคือในเรื่องของตัวของแต่งด้วย พอมันมีอะไรแปลกใหม่ พอมีอะไรแปลกตา มันเป็นจุดเด่นให้กับตัวรถคันนี้ ให้คุณลูกค้าได้มีการตัดสินใจได้ง่ายขึ้น และก็จุดสนใจจุดโฟกัสได้เยอะขึ้นนะครับ ยังไงก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้อ่านก็ต้องขอตัวลาไปก่อนได้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ แล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะเป็นกำลังใจกับพวกเรากดไลค์กด Subscribe แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนมาแนะนำให้กับคุณลูกค้าได้รับชมนั้นเดี๋ยวเราติดตามดูกันได้เลย คลิปนี้อ่านต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ